สวัสดีครับผมเกียรติภูมิ สิริพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทครับวันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับถือเป็นวันกรรมกรผมก็ขออวยพรให้ เพื่อนพี่น้องแรงงานทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญมีรายได้ดีนะครับแล้วก็มีทักษะในการสร้างอาชีพที่ดีมากนะครับซึ่งผมเชียร์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตรงกับนโยบายพรรค ที่มีคำขวัญว่า เราจะใช้ smart technology ในการปลดหนี้มีรายได้หายจนคนไทย smart คนไทย smart นี่แหละครับคือเราต้องการ ให้พี่น้องแรงงานไทยทั่วประเทศเนี่ย ได้มีการยกระดับทักษะนะครับจาก unskilled labor ให้เป็น skilled labor ให้หมดนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีต่างชาติเข้ามา เรียกว่าร่วมอาชีพนะฮะเป็นแรงงานเป็นกรรมกรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าเป็นกัมพูชาเป็นลาวหรือประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับเขาก็มาอยู่ใน ภาคนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องยกระดับของเราให้เหนือกว่าเพื่อที่จะสร้างรายได้สำหรับตัวท่านเองนะฮะค่าแรงก็ ถ้าท่านมีทักษะเพิ่มขึ้นท่าน smart ขึ้นท่านก็มีรายได้เพิ่มขึ้นและต่อไปท่านไม่ให้เป็นแค่แรงงานธรรมดานะท่านเป็นระดับหัวหน้าระดับผู้นำองค์กรนะฮะต่อไปทุกคนก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้แล้วก็พัฒนาประเทศพัฒนาเศรษฐกิจไปด้วยกันนะครับผมก็เป็นแรงงานเหมือนกันครับเมื่อก่อนผมก็ เป็น พนักงานนะครับเป็นผู้บริหารถือว่าเป็นแรงงานทั้งหมดเพราะว่าวันแรงงานเราก็หยุดนะฮะดังนั้น เพื่อนแรงงานทั้งหมดเนี่ยเราพวกเดียวกันเราจะโตไปด้วยกันเราจะ ใช้ smart technology เพื่อที่จะพัฒนา ศักยภาพของตัวท่านเองศักยภาพของชุมชนศักยภาพของ ประเทศชาตินะครับแล้วเศรษฐกิจโตไปด้วยกันประเทศไทยก็จะเป็น smart country ในที่สุดนะครับเพราะว่าแรงงานถือว่าเป็น ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับดังนั้น เราจะเดินไปด้วยกันเราจะฝ่าฟันความ ยากลำบากไปด้วยกันนะครับเราจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นนะครับไปด้วยกันครับขออวยพรอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ